สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมา แกะกล่องรอกหยดน้ำนะครับ สายที่ชอบตีเหยื่อปลอมต้องดูแล้วครับ เป็นรอก Shimano SLX หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นรอกหยดน้ำ ก็มีใบรับประกันครับโดยตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยครับมั่นใจได้ครับว่าเป็น สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะค่อยๆเปิดให้ดูกันนะครับ มาดูสเปค ข้างกล่องกันก่อนครับ นี่ก็เป็นน้ำหนักเบรกนะครับ ห้าจุดห้า กิโล อัตราทดก็ หก จุดสาม ต่อหนึ่ง ก็หมุน รอกหนึ่งรอบนะครับ ก็จะดึงสายกลับมา หกสิบสาม เซนหรือ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนสายที่ใช้ก็มี ประมาณนี้เลย ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับขนาดของสายที่ใช้นะครับ กับ กับความยาว ก็เป็นความจุของสายนั่นแหละครับ เช่นอันนี้ สิบ ปอนด์ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร สิบสอง ปอนด์ก็ หนึ่งร้อยสิบ เมตร สิบสี่ ปอนด์ก็จะสั้นลงมาหน่อยเหลือที่ เก้าสิบ เมตร เดี๋ยวมาเปิดดูด้านในกล่องกันเลยนะครับ เป็นของแท้นะครับ นี่ตัวนี้ ตัวที่ผมเปิดมานี่ตัวนี้เป็นหมุนขวานะครับ หมุนขวา โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกัน ว่ามันมีอะไรให้ เล่นบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือแบบนี้ครับ ถึง บรรยายถึงชิ้นส่วนต่างๆของตัวรอกเจ้า เอส แอล เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ ไปเปิดเปิดดูเอาเองครับมันมีอยู่หลายรุ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ใบรับประกันนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการ รับประกันครับของ Shimano Service Center ครับ อันนี้ก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท Moggoli นะครับ นี่อันนี้ บริษัท Moggoli จำกัด อยู่ที่ถนนพระรามเก้า ก็มั่นใจได้เลยครับ ก็นี่เป็นใบรับประกันก็ กรอกแล้วก็ส่งไปตามนี้ นะครับ แล้วก็มี น้ำมันครับน้ำมัน สำหรับไว้หยอดหล่อลื่น ไปกันต่อครับมาชมรายละเอียดกันครับ คือ Shimano ของแท้ มันก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งวัสดุการประกอบแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งมันมีของปลอมออกมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มาขายอยู่ในแอปพลิเคชันบางแอป ในราคาที่ มันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะเป็นราคานั้นนะครับ เช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเห็นเลย สามร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยหกสิบ บาท แล้ว เวลาเราเลือกซื้อเราก็ไม่ได้เข้าไปดูสำรวจให้ดีๆว่า ร้านค้านั้นมันเป็นร้านอะไร เขาขาย อะไรบ้าง แล้วก็น่าเชื่อถือไหม จริงๆเวลาเราเลือกซื้อให้เลือกซื้อที่เป็นร้านค้าทางการครับ ก็จะมั่นใจได้ครับ เอาจากผู้ประกอบการซึ่งอยู่ในไทยก็จะดู ปลอดภัยกว่าครับ เดี๋ยวในตอนนี้จะให้ดู โฉมรายละเอียด ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะบรรยายตามไปด้วย ตัวนี้ก็ผลิตที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ตัวที่อยู่ในมือผมก็จะเป็นตัว อันนี้หมุนขวาครับ นิ่มดีทีเดียวครับ นี่ รายละเอียดงานของแท้มันก็จะดูเนียนตา จับดู น้ำหนักต่างๆอะไรมันมันได้อะครับเนี่ย ระบบเบรก นี่ จริงๆร้านค้าในระบบออนไลน์ก็มีอยู่หลายร้านค้าครับ ซึ่งขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ เราก็เลือกดูได้เลยครับ ร้านไหนเขาจัดโปรโมชั่นแบบไหนราคายังไง เราก็ไปสามารถไปดู ดูให้มันละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอก ก็จะมีหลายครั้งที่ร้านค้าในต่างประเทศนะครับ เป็นต่างประเทศแล้วก็ยังไม่ใช่ร้านค้าที่เป็นทางการด้วยนะครับ มาแปะหลอกพิกัดเอาไว้ว่า ส่งมาจากในประเทศไทย แล้วพอ สินค้าซึ่งมันไม่สมกับราคาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันถูก แล้วก็ได้ของดีมานะครับ คือรอกมันราคาหลักหลายพัน แต่พอได้สินค้ามามันกลายเป็น ราคาต่ำกว่าที่จ่ายเงินไปอีก อันนี้เขาเรียกว่าโดนหลอกนะครับ ให้ตรวจสอบดูด้วยให้เป็นร้านค้าที่เป็นทางการพวกลงท้ายด้วยมอลทั้งหลาย ก็จะมั่นใจได้ แล้วก็ดูร้าน ดูรีวิวที่มันเป็นคนไทยอะครับ ก็จะ ยิ่งปลอดภัยเข้าไปใหญ่ เดี๋ยวมาดูระบบหน่วง เขาจะเปิดฝาให้ดูนะครับ นี่ เปิดก็เลื่อนมาอย่างนี้ ก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ นี่ครับ ให้ดูระบบภายใน ใครถนัดแบบไหนปรับยังไงก็แล้วแต่ตามถนัดเลยครับ อันนี้ให้ดูในรายละเอียดของชิ้นงานเฉยๆนะครับ เวลาปิด ก็กดลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ปิดเลย ปึ๊บ แค่นี้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ไปดูภาพรวมนะครับ เดี๋ยว ไปถ่ายกันต่อ เดี๋ยวผมจะมาประกอบเข้าชุดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นคันของ Ryobi Saber ปกติผมใช้ หมุนซ้ายครับ ถนัดขวาแต่ชอบหมุนซ้าย ประกอบก่อน แป๊บนึง ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ สวยทีเดียวครับ นี่ก็ คลอนสปูล ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียก คลอนสปูลนะ เพราะจริงๆแล้ว ยิ่งปรับให้ไอ้ตรง ตรงนี้มันหลวมมากขึ้น มันก็ทิ้งสายลงไปเร็วขึ้นแค่นั้นเองครับ ยิ่งปรับแน่น มันคอนน้อยมันก็หนืด ก็ต้องไปเรียนรู้กันนะครับสำหรับใครที่ จะ ใช้ รอกหยดน้ำแล้วก็ชอบตีเหยื่อปลอมนะครับ ย้ำอีกทีครับ ตัวนี้เป็น Shimano แท้ครับ มีใบรับประกันอยู่ในกล่องนะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร พวกการใช้งานก็หลายๆช่องเขาทำเอาไว้หมดแล้ว แต่อยากจะบอกว่า Shimano เอส แอล เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ มัน สวยดี แล้วก็ มันมีรุ่นแยกๆออกไปอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ผมก็ยังดูรายละเอียดไว้ไม่หมด มันมี หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ เอช จี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ จี แล้วก็มี หนึ่งห้าหนึ่ง อีก นี่ตามนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นไอ้พวกที่มันมีเสียงหวีดๆที่เป็นแบบระบบหน่วงอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเป็น พวกที่มีรหัสลงท้ายด้วย ดี ซี ครับเป็นรอก Shimano ที่มีรหัส ดี ซี ก็จะราคาสูงขึ้นไปอีก มันก็จะมีระบบหน่วงอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านในครับซึ่งแตกต่างจากเจ้าตัวเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้เป็นระบบหน่วง ที่แกะให้ดูเมื่อสักครู่นี้แหละครับ นะครับ ก็ต้องศึกษากันหน่อย สำหรับในเรื่องของวิธีการใช้งานเดี๋ยวจะมา ในตอนหน้านะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ส่วนของน้ำหนักตัวรอกก็อยู่ที่ต้นคลิปแล้วนะครับอยู่ ข้างกล่อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายสำหรับใครที่สนใจรอกตัวนี้ก็ มีลิงก์ อยู่ใต้คลิปนะครับไปซื้อเก็บเงินปลายทางเอาได้เลยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย